สวัสดีค่ะ พี่เมย์จะบอกวิธีการขอเข้าร่วมกลุ่มบ้านงานฝีมือ Mathineehandmade ถ้าคุณเข้าไปที่หน้าเฟซพี่ คุณจะเห็นข้อความตรงนี้ที่พี่บอกว่าพี่ตั้งกลุ่มใหม่นะคะ ชื่อกลุ่มบ้านงานฝีมือ Mathineehandmade พี่เน้นเฉพาะคนที่ทำงานฝีมือเท่านั้น รับเฉพาะคนที่คุยกันรู้เรื่องนะคะ ไม่รับงานขายทั้งหมด แล้วก็ไม่รับแชร์ลิงก์มาจากเพจ QQ ถ้าคุณจะขอเข้าร่วมกลุ่มให้ทำตามนี้ อันที่หนึ่งให้คุณกดลิงก์ตรงนี้ที่พี่วงให้ นี่นะคะ หลังจากคุณกดลิงก์เสร็จแล้วเนี่ย มันจะพามาที่นี่ มันจะพามาหน้านี้ คุณจะบอกไม่ได้เลยนะคะ ว่าคุณไม่เห็นคำถาม ถ้าคุณกดคำว่า ขอเข้าตรงนี้ ขอเข้าร่วมกลุ่ม หน้ามันจะเด้งคำถามขึ้นมาแบบนี้3คำถาม กติกานะคะ ถ้าคุณต้องการเข้าร่วมกลุ่มบ้านงานฝีมือ Mathineehandmade อันนี้เป็นกติกาแรกค่ะ พี่ต้องการรู้จักคุณก่อนว่าคุณจะเข้ากลุ่มกับพี่เพื่ออะไร คำถามมีอยู่3คำถามไม่ยากนะคะ ก็แนะนำตัวคุณเองง่ายๆเท่านั้นเอง อันที่หนึ่งคุณชอบงานฝีมืออะไรมากที่สุด อันที่สองคุณรู้จักพี่เมย์หรือเปล่า รู้จักที่ไหน อันที่สามคุณชื่อเล่นชื่ออะไร ต้องการเข้ากลุ่มเพื่ออะไร หลังจากคุณกดข้อที่หนึ่งเสร็จแล้วอย่าเพิ่งกดส่งนะคะ กดพิมพ์ข้อที่หนึ่งเสร็จพิมพ์ข้อที่สองพิมพ์ข้อที่สามแล้วค่อยส่ง ถ้าคุณตอบไม่ตอบคำถามขอเข้า พี่ไม่รับเข้าพี่ลบทิ้ง คุณตอบแค่ข้อเดียวแล้วส่งพี่ก็ลบทิ้งนะคะ ตอบคำถามไม่ครบก็ไม่รับเข้าเหมือนกันนะคะ กติกาถ้าจะคุยกันรู้เรื่องก็คือ3ข้อนี้ก่อน นะคะ เมื่อเช้าได้ลองลงเป็นคำพูดไปแล้วก็งงกันเป็นแถวว่าทำยังไง ถ้าคุณเล่นผ่านคอมพิวเตอร์มันจะขึ้นอย่างนี้เลย มือถือก็ขึ้นเหมือนกันนะคะ บอกไม่ได้ว่ามองไม่เห็น เพราะว่าพอคุณกดปุ๊บคำถามจะขึ้นมาเลย ให้ทำตามนี้ นะ แล้วหลังจากนั้นทั้งหมดเนี่ยมันจะไปรอพี่เมย์เพื่อพี่เมย์รับเข้าห้อง ทำตามนี้ค่ะ แล้วเราจะอยู่บ้านงานฝีมือ Mathineehandmade ด้วยกัน บ้านนี้นะคะจะเป็น ที่รวมของคนที่คุยเรื่องงานฝีมือกันรู้เรื่อง แล้วก็พี่จะลงข้อมูลที่พี่แชร์ ไม่ว่าจะเป็นที่ข้อมูล pattern ข้อมูลลำดับการถักใน YouTube วิธีดูข้อมูล เอามาแบ่งกันมาแชร์กันนะคะ ถ้าต้องการเป็นเพื่อนกันก็ทำตามกติกาที่พี่บอก แล้วพบกันในห้อง หลังจากที่เข้าไปในห้องแล้วไม่ต้องขอบคุณนะคะ เพราะว่าคำขอบคุณมันจะเกลื่อนหน้าห้องไปหมด เมื่อเช้าพี่เพิ่งลบทิ้งไป นะคะ ก็อยู่ด้วยกันคุยกันเรื่องงานฝีมือค่ะ โชว์งานฝีมือได้แจมกัน พบกันที่บ้านงานฝีมือ Mathineehandmade ค่ะ ขอบคุณค่ะ